ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก เนี่ย
สวัสดีครับ คลิปนี้มาเอาใจคุณแม่ คือเนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางต่างประเทศนะครับ เราอาจจะขนนมขึ้นเครื่องไม่ได้ ในกรณีที่มาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นี่ครับ เมจิครับ กล่องละประมาณ สามสิบ บาท อันนี้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะบอกว่าวัวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกเหมือนกัน
นมวัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งครับเนี่ยแต่ว่าเคยดูรีวิวเขาบอกว่าให้ซื้อแบบนี้ครับ ก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับมาต่างประเทศแล้วมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราสามารถซื้อนมกล่องให้ลูกดื่มได้นะครับ ราคาประมาณกล่องละ สามสิบ บาท ผมว่าก็แพงกว่าที่ไทยเล็กน้อย แต่เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะดีกว่า เดี๋ยวเรา ลองไปซื้อให้ลิก้าดื่มนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยได้เอามาก็คือเดินทางมา สาม คน ก็คือผู้ใหญ่ สาม คนนะครับ ก็คือมีย่าด้วย มี อ่า ผมแล้วก็แม่ลิก้า ผมขอเขาขึ้นเครื่องมาคนละ สอง กล่อง ผมเอามา หก กล่อง สาม วัน ก็พออยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขาบางทีบางมื้อเขาก็ดื้อไม่ยอมดื่ม แต่ว่าถ้าท่านใด อ่า คุณแม่อยากให้ลูกดื่มก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้ครับ มีทุกที่พวก Family Mart Lawson เซเว่น อีเลฟเว่น มีหมดเลยครับ ก็เลยเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ สวัสดีครับ หรือจะให้กินแอลมอนด์ <laughs> ของกูริโกะครับ